ถ้าเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าจริงอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆ เดี๋ยวนี้เราเชื่อกันง่ายจึงเป็นศาสนิกที่ใจเบา ไผเว้าอีหยังเสือเบิดเอาเขากะคักเนี่ยคู่บ่ทันเว้าซ้ำบ่ทันเทศซ้ำเพิ่นฝันซื่อๆพากันเชื่อ ตรงนี้เป็นจุดอ่อนของชาวพุทธ นกกดห้องบนใดว่าดีชะนีห้องบนใดว่ามวนถ้ากระโดดโลดเต้นไปหน้าว่าสิดี เห็นว่าได้หน่วยแก้วสิพาวเปิบใจหัว ล่างเธอเป็นดวงควงหน่วยมณีโชคแก้วแววว่าวเหลื่อมงามตายแต่ทั้งนอกศอกแสกสอนนอนหน่อยบุญอยู่ใน ยามใดหูฟังแจ้งทั้งใจให้คิดหำขั้นแม่นยำแหลกแล้วบ่ค่าแขวจังคอยกืนหลานเอ้ย อันนี้เป็นสมบัติของอุบาสกมาไม่ถือมงคลตื่นข่าวเชื่อกรรมไม่เชื่อมงคล เดี๋ยวนี้เขาหลอกได้ง่ายเหลือเกินชาวพุทธบ่ได้เสน่ห์บ่ได้มงคล ได้แต่เสนียดกับจังไร เสนียด คือเสียเงิน จังไรคือโง่ตื่มลงไปอีก